สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิรดา ยอดแก้ว รหัสนักศึกษา 6212404001101 ค่ะ ห่วงโซ่อาหารนะคะ ต้นไม้หญ้านะคะ เป็นผู้ผลิต กระต่ายกวางม้าลายเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 1หมาป่างูเสือเป็นผู้บริโภคอันดับที่ 2เหยี่ยวสิงโตเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้าย เห็ดเชื้อราจุลินทรีย์เป็นผู้ย่อยสลาย ต่อไปก็เป็นความสัมพันธ์ของระบบนิเวศนะคะ ความสัมพันธ์ของระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิต หญ้ากับต้นไม้ ความสัมพันธ์นะคะ เป็นภาวะที่ได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ม้าลายกับต้นไม้เป็นภาวะอิงอาศัย กระต่ายกับกวางเป็นภาวะเป็นกลางนะคะ สิงโตกับเหยี่ยวเป็นภาวะแข่งขัน เสือกับกวางเป็นภาวะล่าเหยื่อค่ะ